นี่เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่
ห้วยทราย
ใช่ คือโครงการหลวงห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
นี่โห มีทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟ แล้วก็จำหน่ายต้นไม้ด้วยนะ
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเรา D2K Family อีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ห้วยทรายใช่ไหม อยู่ที่ จังหวัดเพชรบุรี ครับผมนี่เป็นบรรยากาศ
ของ
ที่ห้วยทรายนะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของร้านค้าสวัสดิการนะครับ ก็มีผักสด พวกผักสลัด พวกผักบุ้งนะครับ มีขาย ถุงละ10 บาท อันนี้เราก็ได้ซื้อกันมาแล้วใช่ไหม สดดี
ครับผม
สดดีมาก เป็นไง อร่อยไหม
ครับ
มีกล้วยน้ำว้าด้วย โอ้โห หวีละ10 บาทไม่มีนะ แต่ยิ่งในกรุงเทพนะเดี๋ยวนี้หวีละ30
ไม่มีในโลก
บาท
เป็นแผนที่
ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนที่ขาย เขาจะมีแบ่งนะ เป็นไม้ยืนต้น แล้วก็มีเป็นพวกแบบผักสวนครัว แล้วก็ มีไม้เลื้อย แล้วก็มี ไม้ประดับที่แบบตกแต่งบ้าน ราคาไม่แพง
ครับ โกลเด้นชาวเวอร์
อันนี้ต้นราชพฤกษ์ อันนี้ต้นอะไร ต้นสักในสักป้าก็ซื้อมา ต้นละ9 บาท
แล้วก็แบบ มีต้นไม้เยอะมากเลย
ใช่ ไม่แพงด้วย ต้องไปเร็วๆนะ ไปช้าเดี๋ยว คนอื่นก็สอยไปหมดแล้ว ตอนเย็นๆเราเคยไปครั้งหนึ่งอะ ไปตอน ประมาณเกือบๆ 3-4 โมงเนี่ย
หายหมดเลย
ใช่ โล่งเลย ก็จะไปซื้อต้นมะนาว ต้นมะนาวไม่มี
ม่วง มะม่วงอะไร อะไรอ่ะ
ราคาโอเคนะครับ
มีมะขาม น้ำมะม่วง
ต้นละ 9 บาท
มีมะม่วง
รถพ่อใส่ไหมเนี่ย รถพ่อใส่ป่ะ
ไม่หมดเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ฝึกอาชีพนะครับเขาจะทำอาหารเป็นร้านอาหาร
ครับ
แล้วก็ฝึกฝนฝีมือของคนที่เข้ามารับการฝึกอาชีพนะครับ ก็ ถือว่ารสชาติดี ราคาไม่แพง นี
ครับ
่
นี่ นะครับหอยลายใบแตก แล้วเขามีไอ้นี่ด้วยนะครับอะไรนะ แคบหมู เอ
แคบวัว
อแคบวัว
แคบวัวเดวิดไม่ค่อยชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
นี่อันนี้หน้าตา
อันนี้อะไรนะครับป๊าป๊า
ผัดไทย ปีกไก่ทอด
มีส้มตำด้วย
นี่ราคาที่คิดออกมา และตรงนี้ก็จะเป็น คาเฟ่
คาเฟ่ ไม่ใช่คาเฟ่นี่ครับนะ
นี่ เป็นคาเฟ่ของห้วยทรายใช่สัญลักษณ์เขาจะเป็นรูปกวาง
เป็นคาเฟ่ของเขา
นี่ปาก็ตรงเข้าไปแล้วก็
มีข้าวต้มมัดด้วย
เลือกคาปูชิโน่ก่อนเลยหอมมากอร่อยหวานมัน
มีข้าวต้มมัดด้วยอะมาอยากกิน
แล้วก็ มีของโอท็อปขายด้วย
ส่วนนี้ก็กินเค้กส้ม
เดี๋ยวไปกินเค้กส้มอร่อยไหม
อร่อยครับ นี่
นี่ไง
ตำด้วย
อ๋ออร่อย ข้าวไม่กิน
ข้าว
ขนมถนัด
นะขนมกินง่ายง่าย
เอ้า
เออเหมือนกันเลย
ตักหน่อยตักโชว์หน่อยตักโชว์หน่อย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
มาม่าครับหรือมีอะไรจะบอกครับ
ครับ อะไรเหรอครับ
เราอยู่ในรถนานเกินไปต้นไม้งอกเลย
ไหนดูซิต้นไม้ที่ไหนมางอกในรถเราได้นะ โอ้โห ต้นอะไรอะครับ
ต้นไม้ด้วย ไม่รู้ครับ
แล้วทำยังไงดีครับ
เราต้องถอนเหรอ ถอนยังไงดี
เราต้องปลูกใช่ไหมเราต้องดูก่อนว่าต้นไม้มีต้นอะไรบ้าง
ใช่
แล้วเรามาซื้อต้นไม้ เอ้ย ไม่ใช่สิ ต้นไม้มันงอกมาจากที่ไหนอะ ห้วยอะไรนะ
ห้วยทราย
ห้วยทรายไม่ใช่ห้วยไร่ใช่ไหม
ไม่ใช่ห้วยไร่ ห้วยไร่คือที่อื่น
โอเค
คนละที่
ไปเลย
ครับ